โกโก้พลัส เครื่องดื่มรสโกโก้ชนิดผงผสมน้ำผึ้งเครื่องดื่มที่ผลิตจากเมล็ดพันธุ์โกโก้แท้ผสมน้ำผึ้งเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อม มีกลิ่นหอมเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะเด็กๆนะครับเป็นแหล่งของวิตามิน B2 ซึ่งมีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันตามปกติและยังมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทนะครับเพื่อนๆครับสรรพคุณของโกโก้มีมากมายดังเช่นตามนี้นะครับ 1. โกโก้เป็นแหล่งสำคัญของโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพครับ 2. เมล็ดมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นประสาท ช่วยบรรเทาภาวะของโรคเครียดโรคซึมเศร้า 3. ช่วยลดระดับไขมันในเลือด 4. ช่วยลดความดันโลหิต 5. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด 6. ทีโอโบมีนเป็นสารอัลคาลอยด์ที่แยกได้จากเมล็ดโกโก้มีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจครับขยายหลอดเลือดนิยมใช้เมื่อมีอาการบวมเกี่ยวกับโรคหัวใจ 7. ยังช่วยป้องกันฟันผุด้วยนะครับ 8. ทีโอโบมีนมีฤทธิ์ขับปัสสาวะจึงใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้ครับ 9. ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเรียบคลายตัวแก้หอบหืด 10. ช่วยบรรเทาอาการอักเสบเพื่อนๆครับโกโก้พลัสของซูเลียนนั้นท่านสามารถดื่มได้ทุกเวลาตามที่ท่านต้องการเลยนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้าเราจะรับประทานพร้อมกับอาหารหรืออาจจะทานตอนท้องว่างตอนช่วงบ่ายๆก็ได้นะครับ1แพ็ค มี10ซองพกพาสะดวกนะครับ หวาน หอม อร่อยรสชาติดีเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับผมว่ารสชาตินี้เด็กๆชอบมากเลยโกโก้พลัส1แพ็คมี10ซองนะครับถ้าไม่ดี ไม่บอกต่อจริงๆนะครับ โกโก้พลัส by ซูเลียน